สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาเที่ยวทุ่งนากันนะคะ
อ่าไปเที่ยวทุ่งนากันนะคะ
มีนก มีน้องมาด้วยแม่คนกิน
อ่าชมทุ่งนาเลย
ถ้ากูยังไม่หนูกินไม่มีแรงไป
อืมเอ็งกินสามแล้วไม่มีแรงแบนเที่ยวนากันนะคะ
มันมีผักด้วย
เที่ยวทุ่งนา
ช่วยด้วยนะคะ ไก่น้องตกค่ะ
อ่าไม่เป็นไรเช็ดเช็ดเช็ดอ่ะเช็ดแล้วนะคะ ถือกินไม่ต้องใส่ไม้ค่ะ
ไก่ตก
ไปตกค่ะ เอ่อเชิญอ่าเดี๋ยวก็ย่าพาเที่ยวนานะคะวันนี้
ดูจากทางเรื่อยๆนี่ก็จะเป็น
ผักนะคะ มาดูผักก่อน
นี่เราจะมาดู
ผักที่นานะคะ
ดูสินี่มันเล็ก
นี่ดูทางนี้ก่อน
เราอยากให้ดูอันใหญ่ๆ
โอ้ ผักสวยมากเลยนะคะ ผัก ใครอยากกินมาซื้อได้นะคะที่นี่นะคะ ที่นายายบูนนะคะ ผัก ผักสวยมากเลยนะคะ
สวนนา
ปลูกไว้ที่นา
เราจะพามันไปต้น ทุกคนดูต้นนี้มันดิสงสัยไหมว่าคือต้นอะไร
อย่าเหยียบผักนะคะเดินดีๆ
ข้ามาดูสิ ไม่ต้องข้าต้องไปทางนู้น
ไปทางโน้นค่ะ เดินตามพี่กอย่าไปก็ย่าพาน้องไปด้วย
โอ้ทางนู้น ไปต้องเข้ามา
เออไป
อย่าอย่าผลักนะ
นี่ค่ะผักมีแต่ผักเลย
เข้ามา ทุกคนมาดูตรงนี้สิ ดอกไม้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
มีดอกไม้สวยมากนะคะ
ผมเข้าอยู่นี่แหละไม่ต้องไป เราต้องเหยียบข้างๆนะ
ผักเยอะมาก ที่นานะคะนายายบูน
มีน้ำโซด้วยนะคะ นี่นะคะคือน้ำโซ
อ่า น้ำนะ
เปิดปวดเลย
อืม อันนี้จะเป็นผักอะไรคะเนี่ย
เราจะบ้า
ผักหวาน ผักหวานนะคะ
อันนี้ไม่ผักกระเทียมด้วย
ข้างบนเป็นผักแค
อยากกินมะม่วง อยากกินมะม่วงกินอะไรมัน ทุกคนครับ ฝั่งมันขึ้นแล้วอะ
ค่ะ
ต้องให้เรียบ
แล้วไปช่วยยายด้วยนะคะวันนี้ค่ะ
นี่ไง
คุณยายปลูกต้นไม้ทางหญ้าด้วย
ไปอย่าไปดูอย่าไป
อันนี้คุณยายนะคะ
ไอจิ้วริ้วเลย
นั่นเองมีแต่คุณยายปลูกนะคะที่นี่
โอ้ยต้องเข้าลงมาวัดเท่านี้สิเท่าไหม มาสิ โอ้เกินเลยแหละ โอ้โหเกินน้ำสู้เลยเหรอลองฝั่งนู้นมาสิ ดูฝั่งนู้นสิ เดี๋ยวเรียกกันตีเลย โอ้โหเท่าเลย
ยายปลูกต้นแคนะคะ
อุ้ยทุกคนมาดูอะไร รังแค่
อืม <laughs> อันนี้ผักหวานนะคะ
ปัดฝน ทุกคน
ผักหวานป่า
กินซิคิดถึงไหน
ต้นผักหวานป่า
นี่ทุกคนมะละกอ อุ้ยทุกคนมะละกอออกลูกตรงนั้น
ตัวนี้เป็นพริกนะคะ ต้นข้าวมาทางนี้ลูก มาทางนี้ ต้นข้าวแม่แม่มาทางนี้ค่ะ ข้าวมาดูพริกแล้ว
ทุกคน
มาดูต้นพริกนะเยอะแยะเลย
ทุกคนมะละกอออกลูก
โอ้ไม่ว่าละ
นั่นนั่นน่ะอ่ะอุ้ยทุกคนมาดูตรงนี้สิ
ก็ย่าไปอุ้มน้องมาก่อนลูก
ยุกจิกจิ๋วจิ๋วอยู่เลย ต้องเข้าแล้วมาแล้ว
แล้วมามามาตรงนี้ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วอายกไปด้วยอายกไปด้วยอายกไปด้วย
พริกนะคะปลูกเองไม่ใส่ยาไม่ฉีดยาเลยค่ะ อันนี้ปลอดสารพิษ
เออยกไปด้วยอายกไปด้วยแล้ว ยกไปด้วย
ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้นพริกนะคะ สวยมากเลย ไปดูตรงนู้นค่ะ ตรงนู้นเป็นต้นอะไรมะละกอ
ไปดูมะละกอสิ มะละกอ
นะคะ นี่นะคะอ่ะดูความสูงนะกำลังออกลูกนะคะ
ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูลูกใหญ่
ค่ะ
ลูกโตมากเลยยุ่ง นี่นะคะทุกคน นี่ลูกใหญ่มาก
โอ้ลูกใหญ่มากนะคะ
แต่เพราะตัวเนี้ย
ใหญ่
ต้องตีมันดูได้ว่ามันจะถึงมันเฮ้ยทุกคนมีตรงนี้ด้วยเต็มเลย
ทางนี้ก็เยอะนะคะไปตามกอหญ้านะ
เฮ้ยเฮ้ยตรงนู้นอ่ะ ตรงนู้นมันขึ้นต้นรากเลยอ่ะเฮ้ย
อันนี้เป็นสระน้ำประจำไร่นานะคะ ก็จะสวย มีสะพานด้วยนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เพราะเพราะว่าน้ำมันลดเพราะว่าเราสูบน้ำค่ะ
ค่ะ สูบน้ำใส่นานะคะ เอาทีนี้ไปทางนาทางนู้นเลยค่ะกอหญ้านำนำไปเที่ยวทางนาเลยค่ะ
โอ้ย น้อง ของ
ไปดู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 ตาโต๊ะหวานปุ๋ยนะคะ
มาแล้ว
ให้น้องให้น้องให้น้องกินครึ่งหนึ่ง
มากินแล้ว
ให้น้องครึ่งหนึ่ง
อยากกิน
<laughs>
อยากกิน กัดตรงนี้นะให้กัดตรงนี้นะ เพราะเนี่ยมันจะโดนไม้ น้องดาวน้องไปเดี๋ยวจะพาไปดูข้าวก่อน
ดูข้าวนะคะ อากาศดีมากนะคะ
ทุกคนเราจะพาไปดูตุ๊กแกกัน
เราไปดูตุ๊กแก
อยู่ท่อมนู้นนะ
อ่ะไปดูตุ๊กแกกันนะ
แม่มันยังใหญ่เลย
<laughs>
ไปอย่ากลัวนะมันกระโดดใส่หน้านะ หนูต้องดูหลังกระท่อมถึงจะได้นะคะ
ก็ฝากกด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย ยังไม่ไปน้องน้องน้องแกล้ง
<laughs>
ทุกคนหนูกลัวตุ๊กแกอ่ะ
เรามานั่งเล่นกระท่อม
หนูเป็นคนกลัวตุ๊กแกมากพี่โอ๊คมันมีตุ๊กแก
นี่ดีกว่า
นี่โอ้ยพี่ใครอยากเห็นตุ๊กแกบ้าง
อืม
กดติดตามให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้น้องด้วยบ๊ายบาย
อันนี้เป็นนานะคะ เดี๋ยวให้ดูน้ำในทุ่งนานะ ว่ามีน้ำไหมนี่นะ น้ำนะคะในนามีน้ำ
โอ้โอ้สะดุดแล้วสะดุดแล้ว
เพราะว่าติดโซลาร์เซลล์ก็เลยมีน้ำนะคะ นาของยายบูน โอ
ล้างมือ้ โอ้สมัครโอ้โหติดท่อด้วยค่ะหนูเห็นท่อด้วยอ่ะทุกคน
น้ำน้ำ
อย่าไปเล่น
น้ำในนา
ทุกคนมาดูตุ๊กแกกันก่อนเร็ว เราจะดูเฉพาะ
ทางนู้นกำลังหว่านปุ๋ย
หลัง เราจะดูเฉพาะหลังนะคะเพราะว่ามันอยู่แต่หลัง
อ๋อค่ะ
ไม่อยากดูหน้าละมา
ไปดูก่อนว่ามีไหมไปดูสิ
เนี่ยมันเงียบนะ ลงมา มาเติมตามหนู
ไหนไม่เห็นมีเลย
มันอยู่หลังกระท่อม นี่ไงตัวยังใหญ่เลย นี่ไง
นี่นะมาดูตุ๊กแกกันค่ะ
นี่ไงตัวยังใหญ่เลย
ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า หัวมองไม่เห็นหรอก
นั่นลูกนั่นแม่มันนี่
มองไม่เห็นหรอกมันเข้าไปข้างในไง
เดี๋ยวทุกคนมาดูตรงนี้ลูก ตรงนี้
เข้าไปแล้ว ตัวใหญ่มาก
นั่นไงนั่นไงเห็นหางมันอยู่
ไหน
นั่นมันติดนั่นน่ะ
เออมันอยู่ข้างใน
ทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปดูฝั่งนั้น ต้องข้าเพราะนำหน้าพี่ไปไหน
ตุ๊กแก
ต้องข้าเป็นเพื่อนชื่อใจนะคะ ชื่อใจทุกคน
มันเข้าไปแล้ว มันต้องไปดู
ฮะ โอ้โห
พี่กลัว
โอ้โหอุ้ยต้องข้าเป็ด
ฮะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาเป็ดให้นะคะ
ไหน ไงเบ็ดกับกับ
นี่ค่ะบรรยากาศที่นา
กับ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 
กับ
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 ไม้หรือไม่มี
อากาศดีมากนะคะ
เอองางางา ตุ๊กแก ตุ๊กแก
ให้เป็ดลอยน้ำมันมันให้เป็ดลอยน้ำ
เป็ดมันลอยน้ำฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้มีน้ำ นี่ทุกคนเราจะให้เป็ดลอยน้ำกันมาดูเป็ดลอยนะคะเนี่ยเอาค่ะแล้วมาดูเป็ดลอยน้ำแล้ว อันนี้เป็นเป็ดของหนูเองนะคะ ทุกคนมาดู
ไม่ไม่
ไปมันไปแล้ว อายีราไปปล่อยคนนู้น คนนี้ใกล้กว่า ข้าไปนะถ้าข้าปล่อยสิ อาบากองอาจออย่าพี่ถอนให้ก่อน กองอาจอ ปาดกองอาจอ นี่เราจะปล่อยแล้วนะคะหนึ่งสองสามไปแล้วเอาเป็ดไปเลย
เอายิ้มหน่อยค่ะ
ไปแล้ว
ยิ้มหน่อยค่ะ หันหน้ามาหนึ่งสองสามหนึ่ง
ไปแล้วโยนเป็ดไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วมันมีเป็ด
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ หนึ่งสอง
เป็ดเป็ด เป็ดเป็ดหนูไม่
ต้นข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันมาอย่างนี้ดีกว่า หันกล้องมาอย่างนี้
ไม่หนู
นู่นเป็ดหนู
กอย่าค่ะหันมา
แม่แม่แม่ในเบ็ด
หนึ่งอายิ้มก่อนเดี๋ยวให้ดูเป็ด <laughs> หนึ่งสองสามกอย่าเก๊กสวยคนเดียวนะ
นี่นี่ทุกคนมาดูเป็ดสิ มันแบบตัวใหญ่
ไม่
มาดูเป็ด
มันมันจมน้ำไปแล
มันอ้ยู่ตรงนู้นค่ะ
ว
ไปเอาให้น้องหน่อยค่ะ
มันค่าสุด อุ้ยเอาไม่ได้หรอก
<laughs> เอาไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเป็ดมันขึ้นมาเองลูก
ที่โยนไปไง ขึ้นขึ้นก่อนทุกคนมาดูค่ะ ชอบ ดูสิชอบ
อากาศสดชื่นมากเลยนะคะวันนี้
ไหนล่ะ
นี่นะ กลับไป เดี๋ยวทุกคนเราจะพาไปดู คนคนคนอาบน้ำข้าวกันนะ
คนหว่านปุ๋ย
คนมันคุย ไหนค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเอาไปให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มันลอยมา เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเลิกเรียนเนี่ยมันลอยมา วิ่ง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  วิ่ง
มาเที่ยวนาค่ะ ตาโตะนะ
ทุกคนย่าขาว
คุณเจ้าขาว คุณคุณเจ้า
แต่เราจะให้ดูใกล้ๆ
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ
นี่ไงขนม
<laughs>
นี่ไงขนม
ปกติเขาจะทำเป็น
แม่นี่ไงขนม
ค่ะ
นี่ไงขนม นมเยอะเต็มเลย
มาดูป้ายภาษาอังกฤษ
มาดูป้ายนะ
ไม่ต้องการจะแหวก
ป้ายพรุ่งนี้วันที่สิบหกเนาะ มาส่องป้ายหน่อย
ตายแล้วโอ้โห
เดี๋ยว เอ่อ เกาะรถนะ ตัวเกาะรถ แสดงว่าหวยจะออกนะ <laughs> ก็ยากกับต้นข้าวเกาะรถ หวยจะออกแน่นอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูหน่อยสิ
อะไรอ่ะ
แปดสองหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง ตรงนี้มีสามสี่ด้วยเนาะ พรุ่งนี้พรุ่งนี้ซื้อได้นะ
ตรงนี้อืม ถ้าเขาขายนะ
โอเค มาทางนี้ มาทางนี้ เอาย่ามาอยู่ทางนี้
มันจะมี อี พี สองเลยนะคะ
จะได้ จะได้เห็นทุ่งนา จะได้เที่ยวทุ่งนา
ถ้า อี พี สองจะเห็นทุ่งนาก่อนเลย
ค่ะ
แม่แม่แม่อยากกิน
อ่ะ เดี๋ยวเขา เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
ถ่ายรูปหน่อย
บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวยๆ
ค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ